สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันจะเล่านิทานเรื่องกระต่ายน้อยผจญภัยในป่าใหญ่ การครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีกระต่ายน้อยชื่อปุยฝ้าย ปุยฝ้ายเป็นกระต่ายที่ซุกซนและอยากรู้อยากเห็น วันหนึ่ง ปุยฝ้ายแอบหนีออกจากบ้าน เพื่อไปสำรวจป่าใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆ ว้าว ป่าใหญ่นี่น่าสนุกจังเลย ปุยฝ้ายอุทาน ระหว่างทาง ปุยฝ้ายเจอกับคุณกระรอก สวัสดีจ้า หนูชื่ออะไร คุณกระรอกถาม สวัสดีค่ะ หนูชื่อปุยฝ้ายค่ะ ปุยฝ้ายตอบ คุณกระรอกบอกปุยฝ้ายว่า ระวังตัวนะจ๊ะ ในป่ามีหมาป่าใจร้าย ปุยฝ้ายขอบคุณคุณกระรอกและเดินทางต่อ ทันใดนั้น ปุยฝ้ายก็ได้ยินเสียงเห่า ห้องห้อง ปุยฝ้ายตกใจมาก รีบวิ่งหนีสุดชีวิต จนกระทั่งไปเจอกับโพรงไม้ใหญ่ ปุยฝ้ายหลบเข้าไปในโพรงไม้ โชคดีที่หมาป่าหาปุยฝ้ายไม่เจอ เมื่อหมาป่าไปแล้ว ปุยฝ้ายก็ออกจากโพรงไม้ และตัดสินใจว่าจะกลับบ้าน การผจญภัยสนุกก็จริง แต่บ้านของเราอบอุ่นที่สุด ปุยฝ้ายคิด หลังจากวันนั้น ปุยฝ้ายก็ไม่เคยแอบหนีออกจากบ้านอีกเลย และอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการอยู่กับครอบครัวนั้นสำคัญที่สุดเลยจ้า